ประชาธิปัตย์
ค่ะ
ก้าวไกลนี่เขาโพลเขาพุ่งพรวดๆเลยนะ
ค่ะ
แล้วทางนี้เป็นยังไงฮะทางนี้
ค่ะเราก็อย่างที่บอกค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ย first vote ที่ก้าวไกลเขามีกับการที่ Generation C ที่ไม่เกิน ยี่สิบห้า ปีเนี่ยก็รวมกัน หก ล้านเสียงโดยเฉพาะนะคะซึ่งคน
ฮะ
หก ล้านกว่าเหล่านี้เนี่ยเขาก็จะอาจจะโลดแล่นอยู่ในโซเชียลมีเดียได้มากกว่าหนาแน่นกว่าอะไรต่างๆแต่ว่าเราเนี่ยยังมั่นใจในเรื่องของ
ครับ
ฐานคน Gen X ขึ้นไป
อืม
นั่นก็คือ สิบหก ล้านเสียง แล้วก็คน Gen Baby Boom เนี่ยก็ประมาณ สิบเจ็ด ล้านเสียงยังไม่นับไซเลนประมาณ
ครับ
สอง ล้านกว่า รวมแล้วก็ประมาณ สามสิบสาม ล้านเสียง
อืม
ซึ่งเป็นคนที่ตกผลึกทางความคิดผ่านประสบการณ์มามาก มีร่องรอยแห่งประวัติศาสตร์และรู้
อืม
ว่าอะไร
อืม
ควรที่จะไม่ควรหรืออะไรก็ตามเนี่ยเหล่านี้เราก็มั่นใจในฐานนี้อยู่ อันนี้อันที่หนึ่งนะคะ หลักอันที่สองก็คือจะมีคน Gen Y อายุไม่เกิน สี่สิบเอ็ด ปี
ครับ
เหล่านี้ สิบห้า ล้านเสียง เขาก็ยังเป็นสวิงโหวตอยู่ ซึ่งอยู่ตรงไหนบ้างก็ไม่รู้
อืม
ในการที่จะไปตรงนี้หรือเปล่า หรือจะมาตรงนี้หรือจะอยู่ที่เรา
อืม
ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราก็ไม่ได้ประมาทนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นรวมแล้วเนี่ยคือคนเจนเจนเจนรุ่นที่คุณใหม่เขามีเรตติ้งเนี่ยอาจจะเป็นเจนที่พี่มัลลิกาเวลาคุยก็อาจจะต้องใช้เวลานานนิดนึง ซึ่งอาจจะไม่ทันสิบวันนี้อ่ะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้ทิ้งนะไม่ได้ละเลย แต่ว่ารุ่นเรา
ฮะ ครับ
กับรุ่นใหญ่เราจะดูแลรุ่นคุณเองอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็
เออ
เราก็มีความรู้สึกว่าเรามั่นใจ เพราะว่าถ้าเกิดคิดด้วยวุฒิภาวะและห่วง ลูกห่วงหลานห่วงสังคมและประเทศชาติ
อ่า
ต้องเลือกแบบมีวุฒิภาวะและตกผลึกทางความคิด
ฮะ
และถ้าเกิดต้องการให้ประชาธิปัตย์เป็นเสาหลัก
ครับ
ในการที่จะดูแลลูกหลานในสังคมปลอดภัยแล้วก็ชาติบ้านเมืองอยู่อย่างมีสมรรถนะและมั่นใจได้ก็ประชาธิปัตย์
อืม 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 คุณหมายมองตาขวางแล้ว คุณไม่ได้คิดอย่างนั้นแน่ๆ First vote
ค่ะ
คุณ Gen X ก็มารวมอีกด้วย
ใช่ค่ะ
โพลที่ออกมาเนี่ยคือคะแนนทางโซเชียลหรือเป็นคะแนนนิยมในพื้นที่จริงๆผมว่าก้าวไกลก็ต้องตอบเหมือนกัน
ก็ อืมก็ตอนแรกเราก็คิดว่าเป็นคะแนนเฉพาะในโซเชียลเนาะแล้วเราก็อาจจะเป็นแค่กลุ่มเล็กๆนะคะเราก็เลยลองไป
อืม
test ในพื้นที่ดูนะคะการที่เราไปลงพื้นที่ไปเปิดเวทีปราศัยย่อยต่างๆเนี่ยโอ้โหถ้าเมื่อวานนี้มีใครติดตามนะคะคุณพิธาไปบางแสนอ่าสักอ่าใช
อืม ที่ไปโชว์แฟลชแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์เด็กแว้นไม่ใช่มีมอเตอร์ไซค์ตามเต็มไปหมด
่ ใช่ค่ะก็คือตลอดเส้นถนนของบางแสนเนี่ยเลียบหาดของบางแสนเนี่ยก็คือคนมารอกันแน่นขนาดเรียกได้ว่าจัดเวทีก็ไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงหรือเปล่าเนื่องจากว่ามันไกลกันมากย้อนกลับไปดิฉันไปเองที่ภูเก็ตภูเก็ตนะคะเอ่อเป็นแบบว่าเมืองหลวงของภาคใต้เนี่ยนะคะเออเราก็ยังมีแบบว่าฐานแฟนที่มาฟังปราศัยกันแบบแน่นขนาดจนดิฉันขึ้นเวทีไปนี่คือขนลุกซู่
อืม อืม
เออเพราะว่าคนเยอะมากจริงๆก็คือประมาณสี่ห้าพัน
เห็นฮะผมเห็นภาพ
คน
มันแปลงเป็นคะแนนได้ไหม
แปลงเป็นคะแนนได้แน่นอนค่ะ
ฮะ
ค่ะเพียงแต่ว่าช่วงสิบวันที่เหลือเนี่ยเราก็คงจะต้องรณรงค์ให้คนเนี่ยออกไปเลือกตั้งไปใช้สิทธิ์เท่านั้นเองเท่านั้นเลยค่ะถามว่า
ครับ เพราะเพราะคนบอกอย่างนี้ขอขอโทษนะเพราะคนบอกอย่างนี้ว่า
ค่ะ
ในที่เห็นภาพเนี่ยก็คือกลุ่มนิยมที่กลุ่มหนึ่งที่นิยมก้าวไกลนิยมคุณพิธาคุณธนาธรแล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นนโยบายพรรคแต่อีกกลุ่มหนึ่งคือพวก พรรคเก่าแก่เนี่ยเขาทำพื้นที่เขาไปติดกับพื้นที่มาแต่ละอย่างเงี้ยมันจะสู้ได้ไหม
ก็เราก็ใช้การเมืองใหม่เข้าไปสู้นะคะรับรองว่าเราเนี่ยก็ไม่มีเงินทองไม่มีของแจกนะคะ <laughs> เราก็ต้องแลกกันด้วยการทำงานหนัก
แต่ไม่
อ่า
นะเรา
ได้หมายความว่าพรรคอื่นเขาแจกหรือพรรคเราแจกนะเออนึกออกว่าเออ
ใช่ใช่แต่ว่ามันก็มีในช่วงในช่วงโควิดหรืออะไรก็ตามเนี่ยที่คนก็จะเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็ของแจกเราก็จำกัดจำเขี่ยมากเนื่องจากว่างบประมาณเราก็มีน้อยแต่ว่าเราก็แลกด้วยการทำงานหนัก
ครับ
หลายๆผู้สมัครเนี่ยก็คือไม่ใช่ว่าไม่เคยไม่ได้ไม่ได้เพิ่งเริ่มทำพื้นที่คือประกาศรับรองกันไปตั้งแต่ประมาณสองปีที่แล้วแล้วแล้วก็ลงพื้นที่กันอย่างหนักหน่วงแต่ว่ามันจะไม่ใช่แนวแบบเดิมๆที่ผ่านมาเราก็เน้นเข้าไปช่วยแก้ปัญหารับเรื่องร้องเรียนไม่ได้เป็นการช่วยเหลือจุนเจือกันในระบบอุปถัมภ์แบบเดิม
ครับ
ก็จะเป็นการเมืองใหม่ที่ที่ที่เราพยายามที่จะนำเสนอแล้วมันก็จะเป็นเอ่อเลือกตั้งครั้งนี้ยิ่งจะต้องเป็นเครื่องพิสูจน์เลยว่าแนวทางที่เราทำมาตลอดสี่ปีที่ผ่านมากับการเมืองแบบใหม่แบบนี้เนี่ย
อืม อืม
มันจะถูกใจโดนใจคนแล้วหรือยัง
ครับ
นะคะเป็นผู้สมัครหน้าตาเหมือนคนธรรมดานี่แหละไม่ได้แบบว่าแต่งตัวเหมือนเป็นสสมาเนี่ยแล้วก็เดินอยู่ในพื้นที่พูดคุยกันอย่างเป็นกันเองแบบนี้
อืม อืม
มันใช่แนวทางที่ถูกต้องแล้วหรือยัง
จริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นทางเลือกที่ดีของประชาชนนะคะเพราะว่าทำให้ประชาชนเนี่ยมีความรู้สึกทางเลือกหลากหลายมากยิ่งขึ้นกับการที่มีทางเลือกที่มีช้อยที่เพิ่มยิ่งยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ อืม ครับ
แต่ขณะเดียวกันก็ไม่ได้หมายความว่าสถาบันที่อยู่มานานเนี่ยเขาจะไม่ทันสมัยหรือว่าเป็นเรื่องที่เก่าแก่จนเกินไปไม่ใช่นะคะคือเรื่องของอายุเรื่องของเจนเนี่ย
อืมอืม อืมอืมอืม
พอมาเทียบกันแล้วเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคนที่อายุน้อยกว่าหรือคนที่ใหม่กว่าจะเป็นคนที่ทันสมัยเท่านั้น
อืมอืม
แต่ขณะเดียวกันก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่อายุมากกว่าหรือสถาบันที่อยู่มายาวนานกว่าจะเป็นคนที่ล้าสมัยเท่านั้นเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยคนที่อายุเยอะกว่าสถาบันที่ยาวนานกว่าอาจจะมีเรื่องที่ร่วมสมัยและทันสมัยก็ได้แต่ขณะเดียวกันคนที่มีประสบการณ์น้อยหรือว่านะคะเป็นเรื่องที่อายุน้อยเนี่ยเขาอาจจะทึนทึกก็ได้บางที
ครับ อืม
<laughs> คือมันขึ้นอยู่กับว่าคิดวิธีคิดวิธีอยู่ร่วมวิธีอะไรต่างๆ
อ่า
จริงค่ะเพราะว่าเพราะว่าถ้าเกิดเราไปดูนะคะแฟนคลับพรรคก้าวไกลเอาเข้าจริงแล้วก็มีทุกรุ่นทุกวัยนะคะ
เพราะฉะนั้นเออ
อ่า
แม้แต่คนที่อายุมากๆเนี่ยเขาก็เขาก็ยังมาเลือกก้าวไกลถ้าเราดูใน TikTok เนี่ยจะมีคอนเทนต์ของคุณป้าคุณย่าคุณยายเนี่ยที่ที่เป็นหัวคะแนนธรรมชาติของพรรคก้าวไกลเนี่ยเยอะมากแล้วก็ทำคอนเทนต์กันน่ารักน่ารักกันทั้งนั้นเลยนะคะ
อ่าอ่า ครับ อืมอืม
เข้ามาเป็นเข้ามาช่วยตรงนี้เนี่ยนะคะก็ก็เราก็เลยคิดว่ามีคนที่พร้อมที่จะร่วมสมัยแล้วก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็น เพศไหนวัยไหนค่ะ
ครับเอาละครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยเออขณะเดียวกันที่หมายพูดก็ถูกแต่ขณะเดียวกันเนี่ยถ้าหันกลับมาดูที่ถ้าเกิดมาดูที่ประชาธิปัตย์หรือพรรคอันเมืองอื่นนะที่เขาอยู่มา
อ่าอ่า อ่า
มากกว่าเนี่ยบางทีเนี่ยอย่างผู้สมัครของเราอายุ ยี่สิบ กว่าก็มี
ครับ
อายุ สามสิบ กว่าก็มีก็คือเป็นเจนที่ไล่ๆกันกับน้องไหมอะไรต่างๆนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่า
อืม
เรื่องของเจนเรื่องของอายุเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของการที่จะมาแบ่ง
อืม
ว่าว่าต้องอย่างนี้เท่านั้นเพราะฉะนั้นอย่างประชาธิปัตย์ก็มีคนที่เป็น
ฮะ
เอฟ ซี เป็นรุ่นใหม่ๆมาอยู่ใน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 ส่วนของของเราอ่ะก็เยอะเหมือนกันก็พอถึงเวลาเข้าคูหาก็ไม่รู้หรอกปลายนิ้วใครจะกาอะไร
อืมอืม ครับ ถูกต้อง
ไอ้ที่พี่พูดอยู่เนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากาหรือเปล่าไอ้ที่เป็นกระแสอยู่ก็ไม่รู้เปล่าว่าใช่ไหม
ถูกต้อง คือตอนนี้ทุกคนก็ได้แต่ประเมินอะ
อ่า
ใช่ไหมทางก้าวไกลก็บอกเอ้ยกระแสดีทั้งโซเชียลทั้งพื้นที่
อ่า
ค่ะ
ประชาธิปัตย์บอกพื้นที่ก็ดีแล้วกลุ่มคนที่ยึดมั่นเรื่องของเขาเรียกอะไรประสบการณ์ของทางพรรค ก็มีเยอะ
ค่ะ
เดี๋ยวรอดูสิบสี่พฤษภา